สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EduYoung Thailand Channel และพบกับพี่แซมมี่อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะเรามีนัดกับสถาบัน ILSC ค่ะ จะพาไปชมบรรยากาศภายในโรงเรียนว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ถึงแล้วค่ะสถาบัน ILSC เดี๋ยวเราไปดูภายในแคมปัสกันนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ real ๆภายในแคมปัสของ ILSC นะคะครึกครื้นมากเลยค่ะ จะบอกว่านักเรียนเยอะมากๆ แล้วก็ที่นี่มีกฎนะคะ English policy only นะคะ ก็คือทุกคนต้องพูดภาษาอังกฤษ We need to speak English. ค่ะที่ ILSC นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเขาแบ่งคอร์สออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ก็คือคอร์สภาษาอังกฤษและคอร์สวิชาชีพที่เน้นไปทางด้าน business ค่ะ ซึ่งรายละเอียดคอร์สมีดังต่อไปนี้เลย เขามีกิจกรรมค่ะ เกือบจะทุกวันเลยหลังคลาสนะคะ มีตารางมาให้ทุกๆ 4 weeks นะคะ หรือทุกๆ 4 สัปดาห์ค่ะ เขาจะมีการเปลี่ยนตารางใหม่ ขึ้นอยู่กับความสนใจของเด็กๆด้วยค่ะ บรรยากาศข้างหลังนะคะ จะเป็นช่วงพักเบรกของน้องๆนะคะ ทุกคนก็จะออกมานั่งคุยกันทานขนม coffee กาแฟกันนะคะ จะเห็นว่ามีน้องๆจากหลากหลายสัญชาตินะคะ แน่นอนทุกคนสามารถพัฒนาภาษาได้ค่ะ นอกจากภายนอกนะคะ ก็จะมีโซนข้างในค่ะ ให้น้องๆนะคะ ได้นั่งพูดคุยกันเราจะเห็นว่ามีโต๊ะปิงปองนะคะสำหรับน้องๆไว้ทำกิจกรรม อันนี้เป็น mini kitchen นะคะ เพราะที่เนี่ยน้องๆเขาจะเอาอาหารมาทานช่วงเบรกกันเองนะคะ ก็สามารถแบบ heat up อาหาร แล้วก็นั่งทานที่ park หรือว่าภายในได้เลย ILSC นะคะเขามี University Pathway ด้วยนะคะกับสถาบันต่างๆ ในหลาย ๆ รัฐเลย น้อง ๆ ที่เรียนภาษาที่นี่นะคะ สามารถใช้ผลภาษานะคะ Pathway เข้าไปเรียนคอร์สอื่น ๆ ที่น้อง ๆ สนใจจะเรียนต่อได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าหน้าที่ของ Greystone College ค่ะ
We have a very, very supportive staff, also with the trainers and the teachers as well. They're there for your success, and we offer a lot of support along the way of that journey as well. So absolutely, yeah, you're more than welcome.
So, look, ILSC is a fantastic English school with students from all over the world. We really encourage all of Thai students to come and visit Australia and join our classes here. We've got so much to offer, not just our English courses, but also extracurricular activities outside of class. So please come along. We're always happy to have you. Welcome.
เป็นยังไงกันบ้างคะ โรงเรียน ILSC มีคอร์สแน่นมาก ไม่ว่าจะเป็นคอร์สภาษาหรือว่าคอร์ส Certificate นะคะ ถ้าอยากเรียนนะคะ ทักมาเลยค่ะ พี่ๆเอดูยัง พร้อมยินดีให้คำปรึกษาค่ะสำหรับวันนี้พี่แซมมี่ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.